ที่อิตาลีลูกสุนัขเกิดเยอะกว่าลูกคนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ข้อมูลนี้กำลังสะท้อนปัญหาอะไร อิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาอัตราการเกิดต่ำเป็นประวัติการณ์ค่ะ ซึ่งข้อมูลการเกิดใหม่ในประเทศก็กำลังตอกย้ำถึงสิ่งนี้ โดยรายงานระบุว่าแม้จำนวนเด็กเกิดใหม่จะน้อยจนน่าตกใจ แต่กลับสวนทางกับจำนวนสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะลูกสุนัขเกิดใหม่ที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันอิตาลีมีสัตว์เลี้ยงราว 62 ล้านตัว ขณะที่จำนวนเด็กเกิดใหม่มีเพียง 393,000 คนค่ะ หนุ่มสาวอิตาลีรุ่นใหม่บอกว่าด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน ทั้งค่าครองชีพที่สูงขึ้น แล้วก็ความไม่มั่นคงทางด้านการงาน ทำให้พวกเขาเลือกที่จะเลี้ยงสัตว์แทนการมีลูก เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสัตว์ไม่มากเท่ากับการเลี้ยงเด็ก พวกเขายังรู้สึกว่าไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายในการมีครอบครัวได้ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม เพราะว่าคนอิตาลีจำนวนมากมองว่าสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกครอบครัวอย่างแท้จริง แล้วก็มักจะเลี้ยงดูพวกเขาอย่างดีเหมือนกับว่าเป็นลูกของตัวเอง อิตาลีมีอัตราการเกิดต่ำแล้วก็ประชากรสูงอายุจำนวนมากมาอย่างยาวนานค่ะ โดยข้อมูลที่เผยแพร่ในต้นปีนี้แสดงให้เห็นว่าอายุเฉลี่ยของประชากรทั้งประเทศอยู่ที่ 47 ปี เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าที่อยู่ที่ 46.6 ปี และล่าสุดรัฐบาลอิตาลีก็ออกนโยบายเพิ่มจำนวนประชากร โดยมุ่งสนับสนุนครอบครัวเป็นหลัก มีโครงการเงินอุดหนุนสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ อย่างเช่นการยกเว้นเงินสมทบประกันสังคมสำหรับแม่ที่มีบุตร 3 คนขึ้นไป แล้วก็การเพิ่มค่าจ้างให้กับพ่อแม่มือใหม่ที่ต้องลางานไปเลี้ยงลูก